สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม Firefox กันอีกเช่นเคยนะครับ กับการเปิดตัวการ์ดใหม่สำหรับเกม Legend of Runeterra นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เอาละวันนี้เราก็จะมาเปิดตัวการ์ดใหม่กันเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยใน สาม สอง หนึ่ง ว้าว มาไงอีกแล้วเนี่ย มาแบบไม่มีปลีมีครุยเลย สำหรับการ์ดที่เปิดเผยในค่ำคืนนี้เป็นในตัวของ Kindred นะครับ คือวันนี้ในหัวผมตอนแรกมีอยู่ว่าวันนี้อยากให้เป็นอาเซีย แต่ผมมันนึกดูดีแล้วอะผมคิดว่าอาเซียน่าจะเป็นใบสุดท้ายที่จะโผล่ออกมานะครับ เพราะงั้นเป็นนี้เป็น Kindred เนาะ เรามาดูคลิปวิดีโอเปิดตัวของ Kindred กันก่อนดีกว่านะครับ มา
Never one.
Without the other. Shall we, dear wolf?
I'm ready, little lamb.
อืม เอฟเฟกต์เป็นไปตรงไปตาม เอ่อ ใน แอล โอ แอล เลย
Threads of fate unraveled and rewoven. An interplay of shadow like dappled sunlight.
That was fun. Who will we chase now?
Everyone, dear wolf.
เฮ้ย
Hunt it down.
With grace and precision.
Here the chase ends.
More lie ahead.
เอ่อ เหมือนเองมาเพื่อมาเล่นกับนาซัตโดยเฉพาะเลยอะ ผมอ่าน skill ไม่ทันหรอกนะเมื่อกี้ คือวิเคราะห์ไม่ทัน แต่ว่าโดยเงื่อนไขการ level up มันดูเกื้อหนุนกับการให้เราเล่นนาซัต มันอาจจะเป็นไอเดียที่ว่าเอา Kindred มาเล่นก่อนในช่วงต้นเกม แล้วก็ช่วงกลางเกมไป late game คือเล่นนาซัต อันนี้คือมีความเป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของการ์ดนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของใบแรกกับแชมเปี้ยน Kindred เป็นแชมเปี้ยน cost ห้า stat สี่ สี่ มันแอบแพงเหมือนกันนะเนี่ย cost น้อยกว่านาซัตแค่หนึ่งเอง ถ้าจะเอามาเล่นกับ deck นาซัต เป็นแชมเปี้ยน cost ห้า stat สี่ สี่ ที่มี Quick Attack อยู่ด้วย เดี๋ยว เอฟเฟกต์ของ Kindred นะครับ ก็คือครั้งแรกที่เราฆ่า unit หรือทำ Activate Effect Slay ในแต่ละรอบ Kindred จะทำเครื่องหมายไว้ที่ศัตรูที่กระจอกที่สุด แล้วพอจบ turn ก็จะฆ่าไอ unit ที่ติดเครื่องหมายตัวนั้นทิ้งไปเลย น่าสนใจ เราสามารถใช้ Kindred เป็นตัว Control Board ได้ แล้วยิ่งแบบถ้าเราเล่นกับ Shadow Isles เนี่ย เราสามารถ activate ความสามารถ Slay ได้เป็นธรรมดาอยู่แล้วอะไม่ว่าจะด้วย Ravenous Butcher หรือจะด้วย Caretaker เงี้ย แล้วผมคิดว่าการ์ดที่จะมาคู่ Kindred ในวันนี้น่าจะมีความสามารถที่สามารถ activate Effect Slay ได้เหมือนกัน ดูอย่างในวิดีโอเปิดตัว ถ้าเกิดว่าเราจงใจ Slay unit ที่แบบกระจอกกระจอกของศัตรูไป เท่ากับว่าเครื่องหมายอ่ะมันก็จะไปติดกับไอตัวที่เก่งกว่าแทน ซึ่งการที่ Kindred ติดเครื่องหมายไว้อ่ะมันไม่สามารถเอาตัวรอดได้ คือมันไม่สามารถใช้แบบ Bastion สวนได้ ไม่สามารถใช้ Spell Shield สวนได้ ไม่สามารถใช้ barrier กันได้ อะไรก็กันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าจบ turn คือฆ่าทิ้งเลย นึกถึง Vengeance เวอร์ชั่นที่ไม่ต้องเป็นการร่าย คือเป็น Vengeance เวอร์ชันทำงานเลยตอนจบ turn เอออย่างเงี้ยมองอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเจอกับ deck ที่บอร์ดแคบๆ เป็นพวก deck control board แคบและ Kindred นี่ยิ้มเลยอะ Lee Sin ใช่ไหมอะลง Lee Sin มา ข้างๆมี Eye of the Dragon อ่ะยืนอยู่ข้าง Lee Sin เนี่ยเราทุบ Eye of the Dragon ทิ้ง Kindred ก็จะ mark Lee Sin โดยอัตโนมัติ และ Lee Sin ก็จะโดนกินตอนจบ turn แบบไม่มีอะไรต่อต้านได้เลย เว้นแต่ว่าจะฆ่า Kindred ทิ้ง น่าสนใจครับ สิ่งเดียวที่ทำให้ผมเป็นกังวลกับตัว Kindred ก็คือเราจะทำยังไงให้มันมีชีวิตรอดจนจบ turn วิธีการ level up Kindred นะครับ ก็คือเราจะต้องฆ่า unit สองตัวที่ติด mark ของ Kindred แล้วข้อสำคัญก็คือ Kindred จะต้องอยู่ในสนามด้วย แต่มันก็อยู่แล้วปะวะ ถ้า Kindred ไม่อยู่ในสนามมันก็ติดเครื่องหมายไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า Kindred โดนฆ่าไปก่อนไอ stack level up ก็จะไม่ขึ้น ถามว่า level up ยากไหม ถ้าเราสามารถจัดการกับการที่ศัตรูเขาจะเอาอะไรสักอย่างมายิง Kindred ตายได้อะก็ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่แค่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าเราไม่สามารถแบบฆ่า unit ฝั่งตัวเองได้อะมันจะต้องเป็น unit ฝั่งศัตรูเท่านั้น เพราะว่า Kindred อะมันจะติดเครื่องหมายกับศัตรูเท่านั้น มันจะไม่ติดใส่เพื่อนตัวเอง ปานกลางอ่ะไม่ไม่ได้ง่ายมาก แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับสำหรับการ level up Kindred ทีนี้ต่อมา Kindred level สอง จะกลายเป็นแชมเปี้ยน cost ห้า stat ห้า ห้า มี Quick Attack Effect เปลี่ยนไปนิดหน่อย Effect จะกลายเป็นครั้งแรกที่เราฆ่า unit ในแต่ละรอบจะให้ stat ถาวรกับ Kindred บวกสองบวกสองแล้วก็ Kindred ก็จะ mark ศัตรูเหมือนเดิม แล้วพอจบรอบก็จะฆ่า unit ที่ติด mark เหมือนเดิม ใช่สิ อย่างที่ผมบอกว่าอา Kindred กับ Nasus เนี่ย มันดูจะมีความเกี่ยวเนื่องกันในแง่ของเอฟเฟกอย่าง Nasus เนี่ย มันไม่จำกัดว่าจะ slay ฝั่งฮะ slain กับ slay Riot มึงวาง bug คนดูการ์ดใหม่ด้วยแหละ slay กับ slain มันต่างกันปะวะ มันน่าจะอันเดียวกันดี มึงน่าจะเขียนผิดเฉยๆอะอย่างอย่าง Nasus อะถ้าสมมติว่าเราใช้ effect slay เนี่ย Nasus ก็จะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งและทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าไอตัวที่เรา slay ไปใช่ป่ะ Kindred ก็ได้ mark พอ mark เสร็จมันก็ฆ่าตอนจบ turn ซึ่งการฆ่าของ Kindred มันก็นับเป็น effect slain เหมือนกัน เท่ากับว่าจะเป็นการปั๊ม stat ให้ Nasus เฉลี่ยก็คือหนึ่ง turn Nasus จะได้ stat บวกสองบวกสองทุก turn แล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดว่า Kindred level up แล้วก็จะเป็น Nasus บวกสองบวกสองแล้วก็ Kindred บวกสองบวกสองทุก turn ตัวมันเริ่มอะ Atrocity ยิ้มเลยอะ <laughs> คือสามารถใช้ Atrocity Nasus เปรี้ยงเข้าบ้านก็ได้ หรือจะใช้คินเปรี้ยงใส่ Kindred แล้วก็เปรี้ยงเข้าบ้านได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อืมชอบนะ ผมชอบมากเลยอะคืออย่างนี้มันไอไอตัวที่เอฟเฟกประมาณนี้มันท้ายผมอยู่แล้วอะก็จะมีจุดอ่อนที่ว่าเราจะต้องรักษาชีวิต Kindred มันไว้ให้ได้ มันจะไม่เหมือนกับ unit Shadow Isles ตัวอื่นที่บางทีแบบว่าอย่างสมัยผมเล่น deck Dehuinder เงี้ยคาริสตาตายก็มันเป็นตัวล่อการ์ดอะให้เขาหมดการ์ดไปกับคาริสตาเขาจะได้ไม่มาแตะต้อง Dehuinder ผมอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแต่ทีเนี้ยมันจะต่างกันที่ Kindred เนี่ยก็คือมันจะต้องมีชีวิตรอดด้วย ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราเอา Kindred มาเล่นกับชูริมาเนี่ย ผมว่ามันจะไม่มีการ์ดปกป้อง Kindred อะดิ ไม่งั้นเราก็ต้องใส่ Ancient Hourglass อะหรือว่ารอเซตถัดไปว่าอาจจะมีการ์ดที่เป็น Spell Shield หรือเป็นอะไรที่สามารถเอามาใช้ปกป้องได้ดีกว่านี้ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง การ์ดใบต่อมาเป็น spell ประจำตัวของ Kindred นะครับ ก็คือ Spirit Journey เป็น Spell Fast Cost ห้า เอฟเฟกของมันก็คือจะฆ่า unit แล้วก็ชุบชีวิตมันขึ้นมา ผมเห็นความเป็นไปได้ สอง อย่าง อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการ์ดที่เราสามารถใช้ reset stat ของ unit ฝั่งศัตรูได้ อย่างเช่นสมมติลูเชียนเนี้ยมันถูก buff มาสมมติอ่าไม่ใช่ลูเชียนเนี่ยเอาตัวไหนที่เห็นชัดๆกว่านั้นนะเดวินเดอร์ก็ได้อ่ะเดวินเดอร์ชัดดี สมมติว่าเดวินเดอร์มันถูกไม่ใช่เดวินเดอร์ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์เดวินเดอร์ก่อนเพื่อความชัวร์ When I summon อ๋ออ่ะเดวินเดอร์ไม่ได้เพราะว่ามันบอกว่า summon เพราะงั้นต่อให้เราฆ่ามันไปใช่ปะตอนแม่งฟื้นกลับเข้ามา stat แม่งก็เท่าเดิมพอยของผมก็คือปกติแล้วอ่ะพอ unit มันตายอะครับแล้วมันถูกชุบขึ้นมา stat หรืออะไรสักอย่างที่เรา grant มันให้มันไปอ่ะมันจะถูก reset กลับไปเป็นสถานะตั้งต้นของตัวนั้นๆเลย แต่คืออย่างถ้าเราใช้กับเดวินเดอร์เงี้ยพอมันกลับขึ้นมาสมมติมันเป็น แปดแปด ใช่ไหมเราฆ่ามันทิ้งไป แล้วพอมันชุบกลับขึ้นมา มันก็จะกลายเป็น แปดแปด เหมือนเดิม หรือ เก้าเก้า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอฟเฟกมันนับตัวมันเองที่ถูกชุบขึ้นมาด้วยไหมการ kill เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ หรืออย่างแชมเปี้ยนเงี้ยอ่ะแชมเปี้ยนนี่ตัวดีเลยเทรชเนี่ยเก็บ stack ไปเก็บไปห้า stack แล้ว ทีนี้เราใช้ใบนี้ยิงเทรชทิ้งเทรชก็จะถูก reset stack แล้วก็ต้องไปเก็บใหม่เนี่ยอันเนี้ยรูปแบบการใช้รูปแบบที่หนึ่งที่ผมคิดได้นะครับ แล้วแถมอีกอย่างคือมันบอกว่า kill a unit ด้วยนะ มันไม่ได้บอกว่า follower แชมเปี้ยนก็ถือเป็น unit เหมือนกันถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เพราะงั้นมันใช้ยิงแชมเปี้ยนได้ หรืออย่างในวิดีโอเปิดตัวเนี่ยเออเมื่อเมื่อกี้เขาก็เอายิงลูเชียนอยู่ แล้วก็อ่าจริงๆก็ใช้ขัดได้ ในกรณีที่แบบว่าเราไม่มีการ์ดเขาเรียกว่าไงอ่ะเราไม่มีการ์ดจำพวกแบบการ์ดขัดอย่างเช่น Frostbite อะไรอย่างเงี้ยเราขัดเขาไม่ได้เราก็ต้องเอาไอ้ตรงนี้ฆ่าไปเลย ก็น่าสนใจดีนะ แต่ว่าถ้าคิดแบบว่าในกรณีนั้นทำไมถึงไม่ใช้ Vengeance ไปเลยล่ะ ถ้าเป็น Vengeance เนี่ย ถ้าสมมติว่าเขามีการ์ดขัดใช่ปะมันมันเป็นการแบบว่าจิตวิทยาครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Vengeance ไปเนี่ย อ่ะโอเคแชมเปี้ยนเขาจะตายแน่ๆ ถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง มันจะเป็นการแบบบังคับให้เขาต้อง react อะไรสักอย่าง ถ้าเขาไม่อยากให้แชมเปี้ยนเขาตาย แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นใบเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูรู้สึกว่ากูควรจะเสียการ์ดไปเพื่อ react กับการ์ดใบนี้ไหม เพราะยังไงซะแชมเปี้ยนกูก็ยังอยู่เหมือนเดิมแค่ว่ามันไม่ได้ตีใน turn เนี้ยในมุมผมคือผมมองอย่างเงี้ยว่ามันเป็นเล่นกับจิตวิทยาซะหน่อยนะครับ เทียบกับ Vengeance ถ้าถามผมนะ แล้วทีนี้ก็คือรูปแบบการใช้งานที่ สอง ก็คือเอามาใช้กับพวกตัว last breath ของเราอะอย่างเช่นไอ้พวกอันเนี้ยไอ้พวกที่มี last breath เฉยๆอะแต่อ่าไม่ไม่เอามาใช้กับ Sentry เนี่ยอ่ะ Curse Keeper ก็ได้แต่ไม่คุ้มหรอกอ่าที่น่าใช้ด้วยนะ Anivia เออ Anivia ชัดๆตัวหนึ่งใช้กับ Anivia เนี่ยได้ จากเดิมที่Gluttony มันจะบังคับแค่ว่ามันต้องใช้กับตัว last breath เท่านั้นนะใช้ไอ้ตัวนี้ใช้ใส่ Anivia ก็ได้แต่ว่าอ่ามันก็อาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะ หรือในทำนองเดียวกันในเมื่อเราใช้มัน reset stat ของฝั่งตรงข้ามได้ ก็ reset stat ฝั่งเราได้นะ สมมติเราโดน Frostbite เงี้ยตั้งแต่บนบอร์ดเขาไม่ได้ใช้แบบ reactive เราเงี้ยเราโดน Frostbite หรือเราโดน Ephemeral เออ Ephemeral เนี่ยชัดมากเลย ถ้าเราโดน Ephemeral เราก็ใช้ Spirit Journey ฆ่าตัวเราทิ้งแล้วมันถูกชุบขึ้นมาใหม่ Effect Ephemeral ก็จะหาย unit เราก็จะไม่ตาย เออ อันนี้ก็ใช่ ก็เป็นในเชิงเป็นการ์ดปกป้อง cost ห้าแหละนะ สามารถมองได้ สอง แบบเป็นการ์ด reset stat หรือเป็นการ์ดปกป้อง unit ฝั่งเรา เพราะยังไงว่ามันก็จะถูกชุบขึ้นมาเหมือนเดิม แทนที่ว่าเราจะปล่อยให้เขายิง unit เราทิ้ง เราก็ฆ่ามันเอง แล้วก็ใช้เอฟเฟกของการ์ดในการชุบมันขึ้นมา อย่างเงี้ยนะครับ มองในมุมนี้ได้ โอเคนะ ใบนี้ผมชอบเลย ทีนี้ใบต่อมาของ Kindred ไอของเซตนี้นะครับ เป็น Spell Slow Cost สอง Lamp Respite เอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือจะให้ stat กับ unit ฝั่งเราที่กระจอกที่สุดเอฟเฟกก็คือ unit ตัวเนี้ยจะไม่สามารถได้รับ damage หรือว่าตายได้ใน turn นี้ มีวิธีการใช้ก็ สองสาม แบบนะ ในกรณีที่ว่าเรามีแชมเปี้ยนอยู่บนบอร์ดแค่ตัวเดียว เราใช้ใบนี้ก็ได้ หรือในกรณีที่แชมเปี้ยนเราเป็น unit ที่กระจอกที่สุดเงี้ยเราก็ใช้ใบนี้เพื่อ save แชมเปี้ยนตัวเองได้ ข้อเสียคือมันเป็น slow เนี่ยแหละ หรืออย่างเราสามารถใช้ใบเนี้ยเพื่อให้เราสามารถ activate พวกเอฟเฟกที่แบบว่าฆ่า unit ทิ้งได้ยกตัวอย่างเช่นผมมี unit แบบผมมีบนบอร์ดผมมีแต่คาริสตาเออผมมีคาริสตาอยู่บนบอร์ดเงี้ยทีนี้ผมจะฆ่าคาริสตาเพื่อเอา Ravenous Butcher มาเพิ่มมันก็ใช่เรื่องปะวะ ไอ้การ์ดใบเนี้ยใช้ในเคสนี้ได้คือทำให้ unit ตัวหนึ่งอะไม่ตายไม่ตายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไม่ตาย แล้วก็ลงไอ้ตัวแบบ Ravenous Butcher อะไรพวกนี้มาเพื่อที่ว่าตัว unit มันก็จะไม่ตาย แล้วเราก็ได้ Ravenous Butcher ลงมาด้วย หรือในทำนองเดียวกันก็ Caretaker ก็ได้เหมือนกัน ก็จะได้แบบ Sapling สองตัวมาฟรีๆ โดยไม่ต้องเสีย unit เลย จากที่ผมดูใน Twitter ไอคลิปวิดีโอเปิดตัว ผมรู้สึกว่า อืม คือมันมันนับเป็นการ kill เป็นการ slay ด้วยนะ ถ้าดูจากในคลิปที่เขาปล่อยออกมาเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นการฆ่าแล้ว มันฆ่าแล้ว แต่ว่า ไอตัว unit เนี่ยมันไม่ตายฆ่าแต่มันไม่ตาย เออ ตลกดีนะแต่ว่าใช่อ่ะ เพราะงั้น Effect Last Breath ก็ควรจะ activate ได้ด้วย เท่ากับว่าเราสมมติเรามี Curse Keeper อยู่บนบอร์ดหนึ่งตัว แล้วผมมี Ravenous Butcher อยู่บนมือ สอง ตัว ผมสามารถใช้ Lamb's Respite ใส่ Curse Keeper ถ้า Curse Keeper มันกระจอกสุดนะ ซึ่งมันมีแนวโน้มจะกระจอกที่สุดอยู่แล้วมันเป็นแค่หนึ่งหนึ่งอะทีนี้ผมก็สามารถได้ Abomination สอง ตัว คู่กับ Ravenous Butcher อีก สอง ตัวเฮีย แล้วสิ่งนี้เราทำได้เมื่อ turn ไหน เราทำได้เมื่อ turn สาม โอ้โหอย่างนี้มันจะทำให้ deck Dehuender aggro แข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ย ถ้ายังจะเอามาเล่นแบบนั้นอยู่นะ น่าสนใจเอ้ย อืมแต่มันไปดูเป็นอย่างที่ผมชอบเรียกมาเป็น perfect condition หรือเป็น perfect hand ในกรณีของการเล่น deck เอ่อ Dehuender aggro นะครับ เฮ้ยชอบชอบผมชอบใบนี้มันมีรูปแบบการใช้งานที่แบบสนับสนุนการฆ่า unit คือสามารถ activate แบบที่ต้องฆ่าก่อนอะไรก่อนอย่างเงี้ยได้ง่ายมาก โดยที่เราไม่ต้องเสีย unit ด้วย มากันที่ใบต่อไปเป็น unit นะครับ Spirit Leech เป็น unit cost สี่ stat สี่ หนึ่ง มันตีแรง แต่ว่าเลือดมันแค่ หนึ่ง อย่างเงี้ยแสดงว่าเอฟเฟกมันต้องมีอะไรบันเทิงบันเทิงเอฟเฟกของมันก็คือเมื่อเราลงการ์ดใบนี้ไปจากบนมือจะฆ่า unit เราแล้วก็จั่ว สอง ใบ มันคือ Grim Beyond เวอร์ชัน unit นะครับ เพิ่ม mana สอง ได้ unit สี่ หนึ่ง มาอยู่บนบอร์ด จะเล่นจะใส่ดีไหมอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการเล่นแบบว่า deck เอะอะใช้ Activate Effect Slay ก็น่าสนใจดี แต่ว่าผมว่ามันแพงไปหน่อยอ่ะ เออ คือมันไม่ มันใช้ มันไม่เหมือน Grim Beyond ครับ คือ Grim Beyond อ่ะมันไม่ได้ unit ก็จริงใช่ไหมแต่ว่ามันฆ่า มันฆ่าทันทีอ่ะ ใช้ React ได้ในกรณีที่แบบว่า unit แบบ เออ โดน Frostbite อ่ะ เราตีเขาก็ไม่ได้อะไร กันได้อย่างเดียวก็โยนไปกัน แล้วก็โยน Grim Beyond ไปให้มันกิน unit ทิ้งอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยในทำนองเดียวกันอ่ะ ก็คือมันฆ่า unit ถ้า combo กับ Lamb's Respite เนี่ยก็อาจจะพอดูดีขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดน Frostbite หรือโดนอะไรพวกนี้มันก็จะไร้ประโยชน์ไปทันทีเลย แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็ตีแรงนะ คือมันตีแรงมันเป็น สี่ หนึ่งอะแต่ข้อเสียคือมัน cost ผมว่ามันเยอะไปหน่อยอะใน turn สี่ใช่ไหมถ้าสมมติผมเล่น Nasus คู่กับ Kindred อะผมเชื่อว่ามีอย่างอื่นที่น่าลงมากกว่าตัวเนี้ยเพราะงั้นตัวนี้อาจจะไม่ได้เล่น การ์ดใบต่อมานะครับเป็น unit cost เจ็ด stat หก สี่ มี fearsome ด้วย The Ether Fiend เอฟเฟกของใบนี้นะครับก็คือพอเราเล่นเราลงการ์ดใบนี้ไปจากบนมือ มันจะฆ่า unit ฝั่งเรา แล้วก็ฆ่าสัตว์ศัตรูด้วย มันคือ Crumble เวอร์ชัน unit อะแต่ใบเนี้ยเมื่อเทียบกับ Spirit Leech แล้วอะผมมองว่าน่าสนใจกว่า อันนึงก็คือถ้าศัตรู deny skill ไอตัวนี้ทิ้งใช่ไหมเราก็จะมี unit stat หกสี่ มายืนอยู่บนบอร์ด ซึ่ง stat หกสี่ เนี่ยมันฆ่า C tier ได้ มันเอามาบล็อกแบบบล็อกตายได้อะแบบบล็อก unit แล้วให้มันตายตายไปอะยกตัวอย่างไอพวกตัวของ Demacia อึดๆเงี้ยเนี่ย stat ไปเท่าไหร่นะ หกสี่ ใช่ไหมหกสี่ เอามาบล็อกแบบหก สี่เนี่ยเอามาบล็อก Radiant Guardian ก็ได้ Screeching Dragon ก็ได้เนี่ยซีเทียเนี่ยตัวปัญหาเนี่ยเอามาบล็อกซีเทียก็ได้เพื่อให้ซีเทียมันตายเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากให้ unit เขาตายเขาก็จะไม่เอาลงมาตี หรือเขาก็จะไม่เอามาบล็อก แต่ถ้าเขาไม่เอามาบล็อกเขาก็เข้าบ้านหรือเขาก็ต้องเอา unit ตัวบางๆมาบล็อกเงี้ยผมว่าใบเนี้ยน่าสนใจโอเคเลยล่ะ เพราะปกติแล้วสมมติเวลาเราจ่ายการ์ด removal อะ Ruination ก็ได้อะ Ruination Vengeance เงี้ยหรือ Crumble เงี้ยถ้าเกิดว่าเขามีการ์ดสวนหรือเขามี deny สวนเงี้ยเขา deny ทิ้งไปเราก็หมดเลย mana หมดเราทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราก็ได้ unit มา หนึ่ง ตัวเนาะแล้วก็ข้อเสียอย่างคือมันจะต้องฆ่า unit ก่อนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเล่น deck Shadow Isles ไอการฆ่า unit ฝั่งตัวเองนี่มันไม่ใช่ประเด็นเลย แต่มองอีกมุมนึง cost มันเยอะไปไหม turn เจ็ดเราลงอะไรได้มั่งอะนึกถึงแบบเราใช้ Vengeance ก็ได้ เออ คิดซะว่าเป็นการใช้ Vengeance แค่ว่ามันจะไม่สามารถใช้ Reactive กับฝั่งศัตรูได้ในกรณีที่หมดเขาลงตัวโตๆมาตอนเราจบ turn ตีแล้วอะเออเรากด pass แล้วอะเราตีไปแล้วเขาลงตัวใหญ่มาปุ๊บ เราลงตัวนี้ไม่ได้เพราะว่า mana เราหมดแล้ว turn ต่อมาเขา Open Attack อันเนี้ยถ้าเป็น Vengeance อะมันใช้สวนได้ แต่ว่าในกรณีไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ไม่ได้ ก็ต้องมีสติในการใช้ในการอ่านเกมศัตรูให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ถ้าถามผม ตัวต่อมาครับ เป็น unit เหมือนเดิม เป็น unit cost สอง stat สาม หนึ่ง Fading Icon effect ของมันก็คือถ้ามันถูก summon ลงมาแล้วเนี่ย มันจะ summon unit ชื่อ Prey ออกมา Prey คือเป็น unit ตัวข้างๆ อ่า เป็น cost ศูนย์ stat ศูนย์ หนึ่ง มันก็ Prey สมชื่อ เป็นเหยื่อสมชื่อ ก็ลง Fading Icon ออกมา แล้วก็เอา Prey เนี่ยมาเป็นเหยื่อให้ Ravenous Butcher กิน ให้ตัวนู้นตัวนี้กินอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่าโดยตัวมันอ่ะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ cost สองได้ สาม หนึ่ง แล้วก็เป็นเอฟเฟกแค่ summon ในตัวตัวนี้ขึ้นมา ผมว่าใบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออ Fading Icon อ่ะ ผมอาจจะไม่เล่น คือต่อให้มัน gen Prey มาให้ก็จริงอ่ะ แต่ว่านึกถึง stat อ่าการ์ดสองได้ สาม หนึ่ง ใบอื่นนะ เทียบกันเทียบกันใบหนึ่งที่เป็น reference ที่ดีมากเลย คือไอ้นี่ สอง ได้ สาม หนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่ามันได้เอฟเฟกที่แบบหนึ่งในเอฟเฟกการขัดที่ดีที่สุดในเกมอะ Ice Wall Archer เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยน่าใส่เพราะว่ามัน Frostbite ศัตรูเราขัดฝั่งตรงข้ามได้ แต่อีเนี่ยนอกจากแบบเอามากันโง่ๆแล้วให้มันตายไปกับ spawn Prey ออกมาเพื่อให้มันเป็นแบบเหยื่อในการฆ่าในการ activate effect slay หรือให้ลงแบบตัวที่ต้องฆ่าก่อนถึงจะลงได้เงี้ยมันไม่ดีเท่าไหร่ครับใบนี้ ใบต่อมาเป็น unit เหมือนเดิม cost สอง stat สอง สอง แล้วก็มี fearsome ด้วย Masked Martyr effect ของมันก็คือถ้าเราลงการ์ดใบนี้ไปจากบนมือฆ่า unit แล้วก็ดูด stat ของ unit ที่ฆ่ามาแบบถาวร รวมถึง keyword ด้วยมาให้ Masked Martyr ไออันเนี้ยผมเห็นวิธีเล่นแบบหนึ่งก็คือผมแวบแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวเลยคือไอตัวนี้ นี่ Dark Water Scourge ถ้าสมมติว่าเราลง Masked Martyr ไปใช่ไหมฆ่า Dark Water Scourge จะกลายเป็นว่าเอ้ยไม่ได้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 ใช้กับ Dark Water Scourge ไม่ได้ เพราะว่ามันจะได้ Ephemeral ติดตัวมาด้วยไม่ work ไม่ work ไม่ work แต่ว่ามัน ถ้าจุดประสงค์ในการใช้เพื่อเอามา heal อ่ะก็เล่นกับ Darkwater Scourge ได้ก็คือมันจะกลายเป็น ห้า ห้า เอ้ยเจ็ด เจ็ด แล้วก็มีดูดเลือด ข้อเสียคือมันจะเป็น Ephemeral ด้วย แต่ว่าเอามายื้อแบบดูดเลือดเจ็ดเงี้ยอ่ะอันนี้อาจจะ work แต่ไม่เข้าท่าสักทีเดียวนะ แล้วแต่สถานการณ์บางสถานการณ์ผมว่าเอามากิน Darkwater Scourge ก็ได้ แต่ว่าถ้าเอามากินตัวอื่นที่น่าสนใจกว่าล่ะ มันก็มีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่านะหลาย ๆ ตัวเลย อย่างเช่นถ้าสมมติเราเอามากิน Red Loss ขึ้นมาเนี้ย เอ้ยเออเราเล่นกับ Red Loss ก็ได้นี่หว่า เนี่ยถ้าเราเล่นกับ Red Loss อ่ะ มันคือการ kill ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรามี Red Loss บนบอร์ด แล้วเราเอาตัวเนี้ย kill Red Loss ไอตัวเนี้ยจะกลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด Fearsome เดี๋ยวขอ search เรื่อง keyword แป๊บหนึ่งแต่ว่ามันเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไล่สองได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็ Red Loss ก็จะกลับไปอยู่บนมือ เฮ้ย อันเนี้ยน่าสนใจถ้าเล่นกับ Red Loss อะผมว่าน่าจะ work อืม static keyword ก็คือพวกอย่างนี้ใช่ไหม Ephemeral นับไป อ๋อ โอเค keyword มันมีแค่โซนด้านล่างเนี้ยก็คือถ้าสมมติเราเอามันกิน Red Loss เนี่ย ไอ้ Mask Mother ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด Fearsome แรงนะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะพอ Red Loss มัน เก้า หก ไม่ใช่ ไม่ใช่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดดิ ต้องเป็น สิบเอ็ด แปด สิบเอ็ด แปด ฆ่าไม่ตาย ฆ่าโคตรยากอะแล้วไม่บล็อก แล้วคือมันเป็น Fearsome เลยเอาตัวเล็กๆมาบล็อกก็ไม่ได้ ต้องเอาตัวใหญ่ๆหน่อยมาบล็อกอะน่าสนใจ น่าสนใจ หรืออย่าเอามาเล่นกับตัวอื่น มีมีตัวไหนน่าสนใจไหม มันไม่น่าจะมีตัวไหนน่าสนใจไปกว่าเอามาเล่นกับ Red Loss นั่นแหละ หรืออย่างถ้าบนบอร์ดเราเหลือ Red Loss อยู่ตัวเดียวอะเราใช้ Lamp Respite ใส่ Red Loss แล้วเราก็ลง Mask Master ก็เข้ากับว่าเราจะมี Mask Master ที่ stat สิบเอ็ด แปด คู่กับ Red Loss เก้า หก อยู่บนบอร์ด แล้วก็เป็น Fearsome ทั้งคู่ตีใส่ศัตรู โอ้โห แค่คิดก็สนุกแล้ว ฝั่งตรงข้ามแม่งจะ suffer ขนาดไหนวะเนี่ยถ้าเขาแบบบอร์ดโล่งอะ <laughs> หรือไม่มีแบบตัวแบบตัวที่กัน Fearsome ได้ตอนนั้นอะแล้วที่สำคัญคือ Red Loss ตัวนั้นอะมันไม่ตายใช่ไหมแต่ว่า Activate Last Breath ของมันอะมันถูกทำงาน มันก็จะมี Red Loss อีกใบกลับขึ้นมาอยู่บนมือเราแบบ oh my god <laughs> แต่ <coughs> อย่างว่าแหละครับ โลกแห่งความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะ มันไม่มีทางที่เราจะได้ทำอะไรที่มันแบบแฟนตาซีขนาดนั้นแหละครับ การ์ดใบต่อมาครับ Anto Dux เป็น spell burst cost สองเอฟเฟกของมันก็คือพอเราลงการ์ดใบนี้นะครับ จะจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าติด Nightfall สั่งทำงาน effect Nightfall ของเพื่อนบนบอร์ด แล้วก็ ignoring any targeting portion คืออะไรวะ ผมไม่เข้าใจอันเนี้ย ignoring any targeting portion อะเหมือนกับว่าถ้าการ์ดมันโดนยิง ถ้ามันการ์ดมันโดนเล็งยิง อย่างเช่นโดน Mystic Shot เล็งอยู่จะ ignore Mystic Shot ไปเลยเหรอ ไม่ใช่มั้ง หรือต่อให้มันโดน target อยู่เอฟเฟกที่เกิดจาก Nightfall ยังไงก็จะเกิดขึ้นแน่ๆ เออ อันนี้เป็นไปได้นะครับ อย่างที่เออเมื่อกี้ในเว็บมันเขียนอะคือเอามาเล่นกับ Aphelios ก็คือลงไอตัวนี้ไปอะ Aphelios effect มันก็ activate ก็ fade อาวุธออกมาเนาะ เล่นกับ Diana Diana level สองเงี้ยก็ได้ Challenge กับ Quick Attack ก็คือ มันไม่ได้บอกว่ากี่ตัวมันบอกว่า Ally Nightfall Effect เลยอะนั่นหมายความว่าสมมุติเรามีตัว Nightfall อยู่บนกระดาน ห้า ตัวเงี้ย มันก็จะ activate ทั้ง ห้า ตัวเลย เออ อย่างเงี้ยน่าสนใจนะใบเนี้ย หรืออย่างอีกอันนึงคือมันจะทำให้ deck Nightfall เล่นง่ายขึ้นครับ ก็คือบางทีมันต้องมาคอยคำนวณใช่ไหมว่า อ่ะเราลงใบที่ หนึ่ง แล้วก็ลงใบที่ สอง activate ของอ่า effect Dustbringer เป็น elusive เงี้ย เออ แต่อันเนี้ยคือไม่ต้องก็ได้ ลง Dustbringer ไปเลยแล้วก็โยน Antodusk ตามไป activate Nightfall ได้เหมือนกัน ถ้าเอามาเล่นกับ Nightfall อย่าง Aphelios Diana เงี้ย อันเนี้ยน่าจะมี Impact พอสมควรเลย เพราะว่าเราสามารถแบบในกรณีที่เราต้องการ fade เงี้ย คือศัตรูมันมันทำอะไรสักอย่างมาแล้วเราต้องการแบบ Gravita มาหยุดมันเงี้ย เราต้องการ Cressida มายิงทิ้งอะไรประมาณนี้ก็ได้ทันทีเลย ก็โอเคนะครับ เป็นการ์ดที่ดูดี การ์ดใบต่อมาเป็น Spell Burst Cost สอง Song of the Isle Effect ก็คือจะให้ keyword Lifesteal Fearsome แล้วก็ Ephemeral แก่ unit ฝั่งเรา มันจะดูดีทุกอย่างเลยยกเว้นไอ้คำว่า Ephemeral ที่มันมีเนี่ย ก็ถ้าเราใส่ให้กับใส่ให้กับ Red Ross เนี่ยก็จะกลายเป็น Red Ross ก็จะมี Life Steal กับ Ephemeral เพิ่มขึ้นมา ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยแรงให้ฆ่าตัวมันทิ้งกันแม่งฆ่าตัวตาย แถมการที่เราใส่ Ephemeral ใช่ไหมศัตรูอ่ะก็จะแบบว่าเชี่ยกูต้องเอามาบล็อกไอ้ตัว unit ที่แบบว่าจบ turn แม่งก็ตายจริงๆหรอ เสีย unit เขาก็เสีย unit ไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วที่ peak ก็คือถ้าสมมติว่าเราเอามาเล่นกับไอเนี่ย Lamb Respite อ่ะถ้าสมมติว่าผมใส่ Song of the Isle ให้กับ Curse Keeper Curse Keeper อีกแล้วไม่แปลกมันตัวหากินผมอะ <laughs> Curse Keeper ก็จะได้ Life Steal แล้วก็ Fearsome แต่ไอสองอันเนี้ยไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ แล้วก็มันก็จะเป็น Ephemeral ด้วยก็คือจบ turn ปุ๊บ มันจะกลายเป็น Abomination โผล่ออกมา แต่ทีเนี้ยไอตัวไอเนี่ย Lamb เออถ้าเราใส่กับ Lamb Respite มันจะได้ไหมมันบอกว่า turn นี้ แต่อันนี้มันบอกว่า grant ถาวร แสดงว่ามันจบ turn แล้วมันก็ตายอยู่ดีเนาะอืมก็บางทีคือผมไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงให้คุ้มที่สุดอะเพราะเอามาใช้เอามาใช้ combo คู่กับ Lamb Respite ไม่ได้ ไม่งั้นไม่จะขี้โกงเกินไปแล้ว เพราะงั้นใส่กับ Curse Keeper ไม่ใช่อะไรที่ควรทำครับมันไม่คุ้ม ไม่งั้นวิธีการใช้ที่น่าจะดีที่สุดก็คือใช้ปิดเกมด้วยการใส่ Fearsome เข้าไปในกรณีที่เขาไม่มีการบล็อก Fearsome อะนะ ตีเข้าบ้านไปแบบที่ สอง ก็คือใช้ Reactive ก็คือแบบไม่มีทางเลือกเงี้ยแทนที่ว่า unit เราจะตายไปเฉยๆอย่างน้อยมันก็เราก็เอาไปบล็อกแล้วก็ได้ดูดเลือดคืนเข้าบ้านมันนิดนึง อะไรประมาณนี้ใช้ในเชิงป้องกันได้อะครับวิธีการใช้ผมว่ามันแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะทางเกินไปหน่อยอ่ะอืมนะผมว่าใช้ยากอาจจะไม่น่าใส่อย่างที่เหมือนเอฟเฟกที่มันแอบจะดูดี แต่ว่ามันผมว่ามันใช้ยากเกินไปหน่อยนะครับทีนี้การ์ดใบสุดท้ายของเซตในวันนี้นะครับ The Second Death ไม่ใช่การ์ดใบสุดท้าย เมื่อกี้คือการ์ดใบสุดท้ายไอ้ตัวเนี้ยเป็นรูป skill ของไอ้ตัวนี้ The Aether Fiend ก็เป็นประมาณนี้สำหรับการ์ดเซต Kindred นะครับเซตที่ เจ็ด หรือ แปด ไม่แน่ใจ มุมมองมุมหนึ่งในการวิธีที่เอาไปเล่นได้คือเอามาเล่นกับ Nasus นะครับ คือในการเล่นกับ Nasus ในที่เนี้ยคือไม่ใช่ว่ามันหนุนกันนะ คือเอฟเฟกต์มันไปในทำนองเดียวกัน เราทำสิ่งเดียวกันเราได้ level up แชมเปี้ยนสองตัว แต่ปัญหาก็คือมันจะแบบว่า มันจะมากเกินไป คือ Nasus อะถ้ามัน level up ได้นะ Nasus มันมี spell shield มันตายยากกว่าเดิมก็คือยิงให้มันตายไม่ได้ อาจจะต้องเอามาบล็อกตาย แต่ทีนี้ถ้าจะบล็อก Nasus ก็มี Fearsome เงี้ยมันก็ต้องเอาตัวใหญ่ๆมาบล็อก Nasus ก็อาจจะตายแต่ก็แล้วแต่มันก็อาจจะลากตัวอื่นตายไปด้วยได้อะไรทำนองเนี้ยแต่ประเด็นคือ Kindred เนี่ยมันไม่เหมือนกัน Kindred อ่ะคือตอนเลเวลสองมันได้ glance ก็จริง แต่ปัญหาคือจะใช้ Kindred ให้เอฟเฟกมันได้ผลดีที่สุดอะ Kindred จะต้องไม่ตาย ถ้าสมมติว่าเราเอามาเล่นแบบว่า Kindred กับ Nasus แกเป็น Shurima Shadow Isles ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถปกป้อง Kindred ให้มันได้ใช้ความสามารถของมัน เท่าที่ผ่านมาแชมป์ Shadow Isles ส่วนมากอ่ะจะไม่ค่อยมีแบบตัวไหนที่แบบว่าเราต้องพยายามรักษาชีวิตมันขนาดนั้นนะหรือต่อให้เราอยากจะพยายามรักษาชีวิตมันนะมันก็ยากอ่ะเพราะ Shadow Isles มันไม่มีการ์ดอะไรที่ใช้แบบว่าบวกเลือด บวกเกราะทำนู่นทำนี่อะไรไม่มีเลย Kindred อ่ะน่าจะเป็นแชมเปี้ยน Shadow Isles ตัวแรกอ่ะที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องปกป้องมันเพื่อให้ความสามารถของมันมีประโยชน์สูงสุด แล้วก็มี Impact ด้วยเพราะเป็นการ removal ที่แรงจบ turn ถ้าตัวไหนโดน mark คือตายแน่ๆ แบบไม่มีทางต่อต้านเลย แต่เนี่ยแหละปัญหาเนี่ยก็คือจะต้องหาทางปกป้อง Kindred เนี่ยแหละครับสำหรับนี้ก็ในหัวผมตอนนี้ก็คงมีแต่ Nasus คู่กับ Kindred ไปก่อน มันน่ามันดูจะเป็น combo ในฝันพอสมควรนะครับ ก็คือถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันก็จะแรง แต่ถ้ามันไม่สำเร็จก็น่าจะ suffer เลยแหละเอาจริงๆ Kindred มันก็ไม่ใช่ถือว่าเป็น win condition นะ มันถือเป็นแบบตัว control ตัวคุมบอร์ด ตัวแบบขัดศัตรูมากกว่า ถ้าสมมติเล่น Kindred คู่กับ Nasus อะผมมองว่า win condition น่าจะเป็น Nasus มากกว่า อาจจะเอามาเล่นกับ Sun Disc ก็ได้ Shadow Isles Nasus Kindred ใส่ Sun Disc ไปด้วยเลย เพื่อหนุน Nasus ให้กลายเป็น win condition ใส่ Kindred มาเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องใส่แบบการ์ดรีมูเวลใบใหญ่ๆเนี่ยอย่าง Vengeance อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรประมาณนี้ครับสำหรับ Kindred เดี๋ยววันต่อไปจะเป็นการ์ดใบใหม่ เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ